ปัญหาชายแดนไทย กัมพูชา ตอนนี้ลุกลามไปถึงกุนขแมร์หรือมวยเขมรแล้ว สมาคมมวยเขมร แบนกีฬาและนักกีฬามวยไทยแล้ว หลังสมเด็จฮุนเซนเรียกร้องให้กัมพูชางดฉายหนังจากประเทศไทย เพื่อเป็นการกดดันและแบนไทยอีกช่องทางหนึ่งทำให้กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศกัมพูชา ขอแจ้งเร่งด่วนต่อสถานีโทรทัศน์ทุกรายว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอความกรุณาหยุดออกอากาศภาพยนตร์ไทยทุกประเภทบนจอโทรทัศน์ของตน จนนำมาซึ่งการงดกีฬามวยไทย โดยจากเอกสารระบุข้อความไว้ดังนี้ สมาคมมวยกัมพูชา ขอแจ้งให้บรรดาผู้ประกอบการ เจ้าของสถานีโทรทัศน์ และบริษัทพันธมิตรพัฒนาทุกท่าน ทราบว่าตั้งแต่วันที่ 13 มิถุนายน 2568 นักกีฬาไทยชายและหญิงทั้งหมดจะถูกระงับการออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ รวมถึงในสนามแข่งขันที่อยู่ภายใต้การควบคุมของสมาคมมวยสากลเขมรอย่างไม่มีกำหนด หรือจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง จากที่กล่าวมาข้างต้น ผู้ประกอบการเจ้าของสถานีโทรทัศน์ และบริษัทพันธมิตรพัฒนาทุกท่านในกัมพูชา จะต้องมีส่วนร่วมในการดำเนินงานนี้ด้วยความรับผิดชอบอย่างสูง ในอดีต สถานีโทรทัศน์บางสถานีในกัมพูชา มีนักกีฬาไทยเดินทางมาแข่งขันกระชับมิตร และชิงเข็มขัดมากมาย แต่สถานีโทรทัศน์บางแห่งไม่ได้นำนักกีฬาไทยมาแข่งขันมานานแล้ว อีกทั้งยังสังเกตได้ว่าการประกาศยุติการจับคู่นักกีฬาไทยเกิดขึ้นในช่วงที่กัมพูชาและไทยกำลังประสบกับความตึงเครียดเรื่องชายแดน สื่อชื่อดังในกัมพูชากล่าว เชื่อว่าการตอบโต้จากทั้งฝ่ายไทยและกัมพูชาจะยังมีต่อไปอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับในช่วงกีฬาซีเกมที่ผ่านมา โดยเขมรเป็นเจ้าภาพในการจัดแข่งขันนั้น มีประเด็นในเรื่องกุนขแมร์และมวยไทยเช่นกัน และในช่วงปลายปี 2568 ที่จะถึงนี้ มหกรรมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมปีนี้ โดยมีกรุงเทพมหานคร ชลบุรี และสงขลาเป็นสนามหลักในการแข่งขัน ไม่เพียงการติดตามเหรียญของทัพนักกีฬาไทยเท่านั้น นักกีฬากัมพูชาก็น่าสนใจเช่นกัน เนื่องจากครั้งที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ สามารถเก็บเหรียญทองได้อันดับหนึ่งในทุกๆวันของการแข่งขัน ก่อนจะยอมให้ชาติอื่นแซงในช่วงท้าย และจบอันดับ 4 ของตารางได้สำเร็จ นับว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของกัมพูชาที่สามารถทำเหรียญรางวัลได้มากขนาดนี้ แต่การแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ในประเทศไทย ไม่มีการบรรจุกีฬาพื้นบ้านแปลกๆ เหมือนในซีเกมกัมพูชา น่าติดตามว่านักกีฬากัมพูชาจะแสดงศักยภาพออกมาได้น่ากลัวเหมือนครั้งที่แล้วหรือไม่ ก่อนจบคลิปนี้กดติดตามช่อง Amazing ASEAN เพื่อเป็นกำลังใจและทันต่อการอัปเดตข่าวสาร